สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอขอทำแรนดอมนะคะ หัวข้อในวันนี้แม่หมอตั้งใจว่าอยากจะทำเป็นหัวข้อที่ว่า พลังของออร่าในตัวคุณในช่วงนี้เป็นแบบไหนนะคะ ขอให้แรนดอมนี้เป็นแรนดอมของทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ ในการฟังคลิปไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงถ้า คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกแบบไหนก็คอมเมนต์ทักทายกับแม่หมอมาได้นะคะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน ก็ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ รวมทั้งแม่หมอเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ หรือกำลังเรียนรู้ในการใช้ชีวิตต่างๆ นานามากมาย ก็ขอให้ช่องของแม่หมอเป็นเพื่อนในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปใน จุดที่ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะ โอเค อย่างน้อยเราก็มาดูกันละกันว่าวันนี้ เช็คพลังออร่าในตัวคุณกันหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าช่วงนี้ออร่าในตัวคุณเป็นแบบไหนกันบ้าง มีพลังงานแบบไหนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะคะ เรามาเช็คพลังออร่าในตัวคุณกันนะคะ เรามาดูซิว่าตอนนี้ คุณมีพลังงานออร่าเป็นแบบไหนกัน ถ้า คนที่เข้ามาชมคลิปอยากหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องออร่าก็ก็ใน YouTube ในช่องต่างๆมากมายเลย มีให้ความรู้เพิ่มเติมมากมายเลยนะคะ ใบแรกคุณได้ The Empress เป็นพลังงานของ ผู้ให้ ให้แบบไม่หวังผลตอบแทน รักใครรักจริง มีพลังงานของความเป็นแม่ค่อนข้างสูง มีอำนาจบารมี The Wheel of Fortune The Devil แม่หมอจะเปิดทั้งหมดสิบใบนะคะ อันนี้คือเก้าถ้วย แล้วก็ห้าไม้ เจ็ดเหรียญ เจ็ดถ้วย Knight of Pentacles Ace of Wands แล้วก็อีกหนึ่งใบ Six of Swords ขยับนิดนึง ตอนนี้คนที่เข้ามาชมคลิป มีอะไรหลายๆอย่างในความรู้สึกของคุณ มีเรื่องมากมาย ใต้สำรับเป็น King of Wands ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่ามั้ง ตรงนี้ดีกว่า โอเค เห็นไหมเอ่ย ขยับนิดนึง ตอนนี้แม่หมอมองว่าออร่าในตัวของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ เอ่อ มีความกระปี้กระเป๋า มีความเบิกบาน มีความแจ่มใส มันเหมือนมีพลังงานที่ จะว่าแบบร้อนแรงมันก็ไม่ใช่นะ แต่มันมีความสดใส มันมีความแจ่มใส มันมีพลังงานของเหมือนอำนาจบารมี เหมือนการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คิดอะไรใหม่ๆ ในชีวิต ในการกระทำทุกอย่างเลย เป็นพลังงานที่ดูอบอุ่น เป็นพลังงานที่ดูเย็นๆนะคะ ออร่าส่วนใหญ่ของคุณจะเป็นสีเหลือง แล้วก็มีสีฟ้าอยู่บ้าง ก็คือเป็นพลังงานของการสื่อสารนะคะ เป็นพลังงานของการที่คุณได้ เขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับหลายๆคน หลายๆกลุ่ม หลายๆฝ่าย แต่ก็เป็นพลังงานที่ดี ออร่าของคุณค่อนข้างที่จะมีอำนาจ มีการได้สร้างบารมีค่อนข้างเยอะทีเดียวในช่วงนี้ ไม่ว่าใครจะเห็น ใครจะพบคุณ เขาก็จะรู้สึกว่าคุณดูดี คุณดูมีเสน่ห์ แล้วก็คุณดูอบอุ่นน่ะ คุณดูอบอุ่น เห็นแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเมตตากรุณา ใครเจอคุณแล้วเขาก็รู้สึกดี ใครเจอคุณแล้วเขามีความสุข แล้วก็ในช่วงนี้คุณก็เหมือนกับคุณเฝ้ารอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ มันเหมือนคุณได้ทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้ว แล้วก็คุณรอผล คุณรอผลว่าเออมันจะเป็นยังไง มันจะดีขึ้นไหม หรือว่าผลของมันที่คุณได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นในรูปแบบไหน ก็อยู่ในช่วงของการรอคอยอยู่นะคะ อืม แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่คุณรู้สึกอะเด่นๆเลยตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวคุณอะอยู่ในจุดที่คุณพอใจ อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าโอเคละ เหมือนผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะมันเหมือนคุณได้เป็นจักรพรรดินีอะ คือคุณได้นั่งในตำแหน่งหรือนั่งในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถ ควบคุมตัวเองได้สามารถที่จะดูแลตัวเองได้รวมถึงการที่คุณจะสามารถที่จะดูแลคนรอบข้างคุณได้ อาจจะเป็น เขาเรียกว่าคนที่คอยดูแลลูกน้องก็ได้หรือว่าบุตรบริวารได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่ มีความเปลี่ยนแปลง เหมือนโชคชะตาหมุนเวียนมาให้คุณได้ ได้เจอกับ อะไรหลายๆอย่างในชีวิตแม่หมอรู้สึกแบบนั้นมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณได้ได้พบเจอในช่วงนี้ มันเหมือนเป็นประสบการณ์ในชีวิตอ่ะ อาจจะเกี่ยวกับบุคคลหลายๆคนที่ เข้ามาให้ความรู้หรือบุคคลหลายๆคนเนี่ยให้คุณได้แก้ปัญหาหรือบุคคลหลายๆคนที่แม่หมอบอกเนี่ยทำให้คุณได้เห็นถึงความแตกต่างในรูปแบบที่ต่างกันออกไปคุณอาจจะมองผู้คนมากมายที่อยู่รอบข้างคุณแล้วเอาเอากลุ่มนั้นหรือหรือคนคนนั้นหรือพวกพวกเขาทั้งหลายเนี่ยเข้ามา เพื่อที่จะเรียนรู้ในชีวิตของคุณต่อเหมือนเหมือนเหมือนพลังงานของการที่ว่าคุณมองคนรอบข้าง แล้วก็วิเคราะห์ เหมือนได้เรียนรู้กับบุคคลต่างๆรอบตัวคุณ เป็นอย่างดีเลยนะช่วงนี้ แล้วก็มันมีบางอย่างที่คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการที่แบบ มีความต้องการที่มีความหลงไหลมีมีเขาเรียกมี passion กับมันมากๆคุณรออะไรอยู่ไอ้เรื่องที่คุณรอเนี่ยแม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องที่คุณแบบมุ่งหวัง มันเอาออกจากหัวไม่ได้อ่ะคือเรื่องเนี้ยมันมันจะต้องรู้มันจะต้องชัดเจนแล้วมันก็จะต้อง เป็นอะไรที่ ที่คุณมีความปรารถนากับสิ่งสิ่งนี้มากๆแม่หมอไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะมันคุณมีความปรารถนามากๆเลยแล้วก็ มันเป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้ใหญ่ พอสมควรถึงคุณจะอายุไม่เยอะแต่คุณเหมือนกับ มีจิตวิญญาณหรือว่าความรู้สึกข้างในที่ที่โตมากๆอ่ะคือโต เรียกว่าโตพอที่จะดูแลตัวเองได้ โตพอที่จะรู้ว่า สิ่งไหนทำให้คุณมีความสุขได้ สิ่งไหนทำให้คุณ ทำให้พลังงานของคุณลบอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณคุณรู้ตรงนั้น เพราะว่าออร่าของคุณมันดีมากเลยออกออก คือคือที่มันสะดุดตาเลยก็คือสีเหลืองมากๆออร่าคือสีเหลืองแล้วคุณไปหาความหมายเพิ่มเติมได้นะคะในในช่อง YouTube ต่างๆได้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะ อยากที่จะ มุ่งหน้า มุ่งหน้าหันหลังให้กับบางอย่าง แม่หมอก็มองว่าอาจจะเป็นคนหลายๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณ อาจจะดูมันวุ่นวายนิดนึงเนาะ คุณอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าไม่ชอบ อยากจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อยากจะถ้าเป็นบางคนที่อยู่ในที่ทำงานคุณก็อยากจะ อืม คือไม่อยากอยู่ในจุดจุดนี้ อยากจะย้ายแผนก อยากจะย้ายที่ทำงาน อยากจะออกในจุดที่มันวุ่นวาย ถ้าเป็นเกี่ยวกับงาน แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องงานมันก็จะเกี่ยวกับคน เกี่ยวกับคนหมู่มาก ที่มีการโต้แย้งกันอะไรกัน หรือว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยก็ได้ แต่คุณมา มารับรู้พลังงานของคนกลุ่มนี้ คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่พลังงานของคุณ มันไม่ใช่สิ่งที่ ที่คุณจะต้องมารับฟังหรืออะไรอย่างเงี้ย มันดู มันดูมีความวุ่นวาย คุณมีความรู้สึกมันหลากหลายมาก มันทำไม มันทำไมเยอะ มันทำไมคนนู้นก็เรื่องนี้ คนนี้ก็เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันทำไมดูเยอะไปหมดในช่วงนี้ แต่คุณก็โอเคนะ คุณก็ดูแลตัวเองดี ดูแลตัวเองดีพอสมควรเลยล่ะ ไอ้เรื่องนี้ที่แม่หมอบอกไป มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรของคุณหรอก แต่คุณแค่แบบว่าอยากจะหันหลังให้กับ เอ่อ เรื่องพวกนี้เท่านั้นเอง อยากอยู่นิ่งๆ อยากแบบใช้ชีวิตของตัวเองคนเดียวไปอะไรแบบนี้มากกว่า แต่ไม่ถึงกับว่าหันหลังให้ให้สังคมอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ นี่คือออร่าหรือแล้วก็พลังงานของคุณที่เข้ามาชมคลิปในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ แม่หมอจะถามไพ่ต่อนะคะ ถามไพ่ให้ต่อว่า เออแล้วหลังจากนี้สักเจ็ดวันเนี่ย หลังจากนี้สักเจ็ดวันสถานการณ์ ของคุณมันจะมีแนวโน้ม มาในทิศทางไหนจะดีไหม หรือสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ จะสมปรารถนาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากที่ชมคลิป นี้แล้วเนี่ยนับไปเจ็ดวันภายในเจ็ดวันเนี่ย จะดีไหม คุณได้ใบนี้ Judgment Judgment ก็คือ การได้รับข่าว คุณได้รับข่าว บางอย่างหรือ โชคชะตาฟ้าลิขิตบางอย่างให้กับคุณ เรามาดูกันว่าเรื่องอะไร สิบดาบ การสิ้นสุดการเจ็บ การสิ้นสุด ความทุกข์ สิบไม้ โอ้ หนักๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ Justice แล้วก็ Page of Wands ภายในเจ็ดวันที่กำลังจะถึงเนี่ย หลังจากนี้นะ ก็คือว่า ตัวคุณเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าบางคนบางท่านมันเป็นพลังงานบางคนบางท่านที่ว่าโอ้มันสุดๆแล้วมันมันเหนื่อยมันเจ็บมันเอ่อ ทุกอย่างอะทุกอย่างอะสิบดาบอะคือทุกอย่างเลยคุณจะเห็นว่า คุณจะเห็นว่ามันมันหนักหนาสาหัสสำหรับคุณมากๆเลยแต่ว่าข้อ ข้อดีของของสิบดาบมันก็คือว่าการที่คุณมันไม่ไม่มีอะไรที่มันจะหนักหนามากไปกว่านี้แล้วมันจบแล้วมันที่สุดแล้วถ้าคุณผ่านมันไปได้คุณเห็นแสงสีเหลือง นี่คือพลังออร่าของคุณมันกำลังจะขึ้น คือแสงอาทิตย์เนี่ยมันกำลังจะขึ้น มันคือมันเหมือนเป็นจุดสิ้นสุดความเปลี่ยนแปลงไม่ถ้าคุณมีเรื่องที่มันหนักถ้าคุณมีเรื่องที่มันดูแบบ เขาเรียกว่า toxic มากๆเลยของคุณเนี่ยมันจะจบภายในเจ็ดวันนี้มันจะจบแล้วคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาจะเปิดฟ้าจะเปิดให้สำหรับคุณถ้าคนที่ต้องการงานคุณก็จะได้มีงานเข้ามาแบบเยอะมากๆแต่ถ้าคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานมันก็จะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณได้ทำที่คุณได้เขาเรียกว่าการขับเคลื่อนถึงแม้มันจะเหนื่อยแต่คุณรู้สึกดีคุณก็ ทีเนี้ยมันเหมือน ให้หมอมองว่าถ้าบางคนที่ที่ หยุดหรือติดอยู่กับบางอย่างที่คุณยังไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเองได้อะคุณจะได้ขับเคลื่อนตัวเองมันจะจบกับปัญหาทุกอย่างแล้วคุณจะได้ขับเคลื่อนตัวเองทำในสิ่งที่ที่คุณต้องการทำในสิ่งที่คุณหวังไว้มันดูหลายอย่างมากเลยนะสำหรับพลังงานของคุณนะคุณอาจจะเป็นคนขยันคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานชอบทำอะไรที่ มันมีโปรเจกต์เยอะไปหมดในในหัวของคุณน่ะคุณจะได้เริ่มทำฟ้าจะเปิดสำหรับคุณความยุติธรรมกำลังจะเกิดให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคุณจะได้ ได้สร้างพรสวรรค์ได้เริ่มต้นที่จะสร้างพรสวรรค์คุณจะได้เริ่มต้นที่จะพัฒนาทักษะ ที่คุณอยากที่จะพัฒนามากๆคุณอยากจะลงมือทำมากๆคุณจะได้เริ่มต้นหลังจากนี้เจ็ดวันแน่นอน ถ้าสำหรับบางคนที่ดูเอื่อยทำดูแล้วมัน อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะโดน drop ไว้ว่าเออยังไม่ได้สามารถทำอะไรได้เลยเนี่ยแม่หมอถามให้แล้วเนี่ยก็คือว่าคุณจะได้เริ่มต้นขับเคลื่อนแน่นอนได้เริ่มต้นขับเคลื่อนเอ่อฟ้าเปิดแล้วก็ความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้วสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็เป็นอะไรที่ที่ดีที่ดีมากๆเลยคุณน่าจะต้องคุณน่าจะได้ผ่าน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุณน่าจะได้ผ่านอุปสรรค ในชีวิตของคุณไปได้ขั้นหนึ่งแล้วล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวแม่หมอขอไพ่ยานโลกเสริมให้คุณหน่อยนะคะ ขอให้ไพ่ยานโลกช่วยเสริมหน่อยนะคะว่า สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมสักสามใบนะคะ เป็น ไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเนาะขอให้ไพ่ยานาโลกนะคะสีเหลืองแกเห็นไหมสีเหลืองโอเคพลังงานออร่าของคุณสีเหลืองนะวันนี้ เอ่อผีเร่ร่อน สองใบนะคะ ว้าวอำนาจบารมี แล้วก็ ธาตุทองเงินสมบูรณ์ธาตุทองเห็นไหมสีทองอย่าสีเหลืองทอง สิ่งที่ไพ่ยานาโลกอยากจะแนะนำคุณนะคะก็คือว่า คุณน่าจะ คุณน่าจะ ช่วงนี้คุณอาจจะ ให้การช่วยเหลือ กับ ผู้คนหรือหรือหรือใครก็ได้หรือพลังงานอะไรก็ได้อะที่ที่มันค่อนข้างเยอะอะอาจจะเป็นคนแม่หมอก็ฟันธงว่าเป็นเป็นคนแล้วกันนะเป็นคนเป็นบุคคลเป็นกลุ่มคนที่คุณจะให้ความช่วยเหลือกับเขาอะเพราะอะไรเพราะว่าตัวคุณเองอะเหมือนมีอย่างที่แม่หมอเกริ่นไปต้นคลิปว่ามันมีพลังของบารมี อำนาจบารมีคือพลังของสีเหลืองอะมันจะเกี่ยวข้องกันด้วยตรงนี้ คุณมี มีความสดใสมีความกระปี้กระเป๋าของคุณอยู่แล้วมีพลังเหลือเฟือแหละพูดง่ายๆอ่ะมันเลยที่จะต้องทำให้คุณเนี่ย ต้องช่วยเหลือผู้คน ยังไงมันก็ น่าจะหลีกหลีกหนีไม่ได้เพราะว่าคุณน่าจะทำเรื่องนี้แล้วแม่หมอมองว่าคุณคุณก็ไม่ได้ต้องการจะหลีกหนีคุณน่าจะต้องการช่วยเหลือ กลุ่มคน กลุ่มใดสักกลุ่มหนึ่งหรือว่าคนในครอบครัวของคุณก็ได้ใครก็ได้ที่ที่สภาวะแวดสภาพแวดล้อมมันเกี่ยวโยงกับคุณนะเพราะคุณเป็นเสาหลักเพราะคุณคือ คนที่ ดูมีอำนาจดูมีบารมี จนทำให้เขาจะต้องแบบเหมือนมาพึ่งพาอาศัย หรือมาพึ่งใบบุญอะไรแบบนี้ใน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 ความที่ในความรู้สึกที่แม่หมอรับรู้ได้จากไพ่นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มันเหมือนมีความมั่นคงในชีวิตมากกว่าคนอื่นอ่ะมันเลยเป็นเสาหลัก แม่หมอไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะแต่พลังงานมันออกมาเป็นแบบนี้คุณก็น่าจะเป็นคนที่มี มีบารมีแบบค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะเลยเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ ขอให้ไพ่สำรับนี้นะคะ แนะนำเพิ่มเติม แนะนำเพิ่มเติมให้กับ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หนึ่งใบนะคะ ความเอื้ออาทรความเผื่อแผ่เนี่ยเห็นไหม คุณเป็นคนใจดีอ่ะ คุณเป็นพลังงานของ พลังงานของคนที่เขามีความใจดี พลังงานของ The Empress พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายแบบอ่อนโยน สายผู้หญิง สายอ่อนโยน พระแม่ต่างๆ คุณอาจจะนับถือพระแม่ต่างๆก็ได้ มันเป็นพลังงานของคุณที่ที่เชื่อมโยงอยู่ในตัวของคุณน่ะ มีความเอื้ออาทร มีความเผื่อแผ่ มีความใจดีเห็นไหม คุณถือตะกร้า คุณถือตะกร้าของไปเพื่อแจกจ่าย แล้วก็ใบนี้ผีเร่ร่อนก็คือคุณก็แบบเหมือนแบบแจกจ่ายของ ไพ่อาจจะดูแรงไปหน่อย แต่ว่าจริงๆความหมายก็คือการการช่วยเหลือคนที่เขา คนที่เขาเอ่อเขาเรียกว่า ด้อยกว่าต่ำกว่า หรือมีวุฒิฐานะอะไรอย่างเงี้ยที่ต่ำกว่า ต่ำกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ได้ให้การช่วยเหลือกับเขา มันเป็นพลังงานของจริงๆ พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอ ดูเหมือนว่าคุณเป็นนางฟ้าเทวดากันเนาะ แบบชอบช่วยเหลือมากๆอ่ะ ชอบช่วยเหลือมากๆเลย แล้วก็เป็นคนใจดี พอทีนี้มีพลังงานของการชอบช่วยเหลือ การเป็นคนใจดีเนี่ย คุณก็เลยดูมีอำนาจ ดูมีบารมีไปในตัว ไม่ว่าคุณจะเดินไปในทิศทางไหนอ่ะ มันเหมือนคน คนเขาจะต้อนรับหรือให้ความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่เสมอ เขาจะรู้สึกอบอุ่น เขารู้ เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากยิ้มให้คุณน่ะ คุณสังเกตหรือเปล่า ให้คุณลองสังเกตดูนะว่า คุณเจอแบบนั้นหรือเปล่าว่า เออ การที่คุณไปเจอใครสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาแบบเขาอยากยิ้มให้คุณ เขาอยากทักทายคุณ แล้วเขาก็ดูแบบเหมือนอ่อนน้อมถ่อมตนให้กับคุณ เพราะว่าคุณมีพลังงานของการ เหมือนความรู้สึกว่าเหมือน เหมือนพลังงานของความเป็น ความเป็น เอ่อ นางฟ้าหรือเทวดา ความเป็นผู้ให้ ความเป็นผู้ให้ ที่เด่นเด่นเลย ความเป็นผู้ให้ แล้วก็ให้สำรับนี้นะคะ แนะนำหนึ่งใบ สำรับนี้ อ่า ดูแตกต่าง <laughs> สำรับนี้ดูแตกต่างมากๆ เป็น เป็นการที่ออกมาบอกว่าทำอะไรจะต้องดูจังหวะ จะต้องดูจังหวะ จะต้องดูช่วง ช่วงเวลาแล้วขอขยายให้อีกหนึ่งใบนะคะ ว่าหมายถึง เขาหมายถึง อืม อีกหนึ่งใบ แม่หมอพอจะ พอจะเข้าใจ สิ่งที่สำหรับนี้อยากจะแนะนำกับ กับคุณก็คือว่า เอ่อ ถ้าคุณรออะไรอยู่อย่างที่ตอนต้นคลิปแม่หมอบอกไปนะ ถ้าคุณรออะไรอยู่จะต้อง คุณจะต้องรอนิดนึง คือว่ามันจะมีอะไรเขาเรียกว่า ถึงเวลาที่เหมาะสมอะไรอ่ะ ผลที่คุณรอ มันจะผลิดอกออกผลมาใน ในจุดที่คุณต้องการที่สุด มันกำลังจะเบ่งบาน คุณทำอะไรอยู่ เร็วๆนี้ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันจะผลิดอกออกผล สวยงาม เบ่งบาน ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองแบบ มันเหมือนคุณภาคภูมิใจในตัวเองแน่นอน สิ่งที่คุณรอและสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย ผลของมันน่ะ คุณ มันจะทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ เรามองว่าสิ่งที่คุณทำมันอาจจะหมายถึงการได้ช่วย ช่วยเหลือคนในท้องถิ่น ช่วยเหลือคนในชุมชน หรือคุณอาจจะไปช่วยเหลือคนในชนบท หรือคนที่เขาเรียกว่ามีความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อุทกภัย หรือภัยต่างๆอ่ะ สิ่งนี้ สิ่งนี้แหละ สิ่งนี้แหละ มัน มัน มันเหมือนนะคุณจะได้ คุณอาจจะได้ขับเคลื่อนการทำงานได้เต็มที่มากขึ้น ที่ผ่านมาจังหวะ จังหวะเวลาในชีวิตอาจจะไม่ลงตัว แต่หลังจากนี้ หลังจากนี้เจ็ดวันเนี่ย คุณจะได้ออกไปช่วยเหลือคน ออกไปได้ทำหน้าที่ความเป็นผู้ให้ของคุณอย่างเต็มที่ แล้วสิ่งนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกพอใจ เพราะคุณเกิดมาเพื่อ คุณเกิดมาเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แม่หมอจะพูด มันเหมือนกับพลังของความเมตตากรุณา พลังของพระแม่ พลังของความศักดิ์สิทธิ์ในการเอื้ออาทรมากๆ เป็นพลังเย็น เป็นพลังเย็นมากๆนะคะ เป็นพลังเย็นมากๆ มันดูมีบารมีอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้ว โดยที่คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องไปสร้างภาพหรืออะไรเลยอ่ะ มันจะเป็นออร่าที่มันเปล่งประกายออกมา คนเขาจะรู้ไม่ว่าจะเพราะคนนะแม่หมอมองถึงว่ามันเป็นพลังงานของ ของทุกสรรพสัตว์อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณหรือสัตว์เลี้ยงของใครก็ ก็แล้วแต่เนี่ย ที่เขาเห็นคุณเขาพวกทุกอย่างเลยอ่ะ เขาจะรู้สึกแบบ รู้สึกดี รู้สึกว่าตัวคุณเองเป็น เป็นพลังงานที่อบอุ่น แข็งแกร่ง ไม่ใช่อ่อนแอนะ อบอุ่น แข็งแกร่ง เพราะเป็นพลังงานของพระแม่ พระแม่ต่างๆ นี่คือพลังงานหรือออร่าของคุณในช่วงนี้นะ เป็นออร่าที่แบบ ออร่าที่เอา คือศัพท์นิยามเนี่ยพวกคุณจะต้องเข้าใจอะแต่แม่หมอแบบถ่ายทอดออกมาคือมัน คำว่านางฟ้าแม่หมอจะบอกว่านางฟ้าหรือเทวดาเนี่ย มันจะน้อยไปหน่อยมันจะน้อยไปหน่อยมันมันมันจะอีก step หนึ่งอะ ก็ ถ้าถ้า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานแบบที่แม่หมอบอกก็คอมเมนต์มาเพราะว่าบางทีอาจจะได้คำพูด ที่มันแบบหลุดหลุดออกมาก็ได้เพราะตอนเนี้ยคือมันมีอยู่ในหัวแต่ว่ามันมันไม่หลุดออกมาได้เต็มที่ไงแม่หมอ คือเบื่อตัวเองอย่างนั้นเหมือนกันว่า อยากที่จะถ่ายทอดออกมาให้มันตามความรู้สึกของเราอะแต่ว่ามันออกมาเป็นภาษาที่ที่เข้าใจง่ายๆเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึง ต้องขออภัยตรงนี้แต่ว่าพวกคุณเป็นพลังงานของความมีเมตตามากๆมีเมตตาอบอุ่น แม่หมอก็ยินดีมากๆเลยนะถ้า ถ้าทุกๆคนหรือคนที่เข้ามาชมคลิปอะคุณมีความรู้สึกแบบนี้มันจะนำพาความสุข มาให้กับคุณ แบบที่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณเงินทองมันก็หาซื้อไม่ได้ความรู้สึกแบบนี้ เงินทองหาซื้อไม่ได้แม่หมอเห็นไพ่สำรับหนึ่ง ขอให้ไพ่สำรับเนี้ย เดี๋ยวนะ ขอให้ไพ่สำรับเนี้ยช่วยบอก เพราะว่าเตะตามากๆขอเปิดไพ่สำรับนี้ให้กับคุณหน่อยเพื่อเป็นการ ยืนยัน สำรับนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นพลังงานของนางฟ้าเทวดาต้องสำรับนี้ แม่บอกว่าตอบโจทย์ เพราะสำรับนี้จุดประสงค์ ในการเกิดมาของคุณเนี่ย เขาจะบ่งบอกเลยว่าจุดประสงค์ของคุณคืออะไร คุณสามารถเชื่อมต่อแล้วก็เยียวยารักษาผู้อื่นได้อะคุณสามารถที่จะส่งต่อความสุข เชื่อมต่อ กับคนอื่นได้ช่วยเยียวยาช่วยฮิลลิ่งอ่ะ แม้กระทั่งตัวคุณเองอ่ะคุณก็เยียวยาตัวเองได้แล้วก็การที่คุณเยียวยาตัวเองแล้วมันเหมือนกับว่ามันส่งต่อไปให้ผู้คนอื่นๆมากมาย คุณอาจจะเป็นเป็นเอ่อ นักดนตรี ได้นะ นักดนตรีหรือเป็นคนที่ คอยกล่อมคอยพูดคอยปลอบประโลมคนอื่น นะคะ ดีมากๆนะ แม่หมอว่า แม่หมอว่าดีมากๆเลยคนที่ช่วยเยียวยาคนอื่นคนที่ช่วยฮิล ฮีลิ่งคนอื่นได้เนี่ยมันก็เป็นมันเหมือนการส่งต่อความถี่มันเหมือนเป็นการส่งต่อแสงเทียนนะคะให้คน ทุกๆคนได้รู้สึกดีแต่ก่อนอื่นที่เราจะส่งต่อมันก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเราจะต้องเอ่อเยียวยาตัวเองก่อนดูแลตัวเองมีความมั่นใจมีความรักตัวเองให้มากพอแล้วเราจะส่งต่อความสุขตรงเนี้ยให้กับผู้คนต่างๆ โดยที่เราไม่ได้สูญเสียพลังอะไรของเราเลยมีแต่ว่าเพิ่มพูนมีแต่ว่า ทำให้มันเกิดพลังที่มันยิ่งใหญ่ขึ้น คุณไม่รู้เลยว่าการที่คุณได้ช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นการต่อ เทียนแห่งชีวิตให้กับผู้คนต่างๆมากมาย โดยที่คนคนนั้นที่คุณช่วยเหลือ เขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถช่วยคนอีก สิบคน ร้อยคน พันคน โดยที่เราไม่รู้เลย ตรงนี้คือ คุณอย่าเพิ่ง เขาเรียกว่าคุณอย่าเพิ่งวางความสามารถของตัวเอง ขีดจำกัดของตัวเองต่ำนะคะ ไม่ว่าเราจะช่วยใคร ไม่ว่าเราจะเยียวยาใคร ขอเพียงแค่คนคนนั้นคนเดียว ถ้าเราเราได้ให้เขาได้ได้ได้ ได้มีพลังชีวิตมากขึ้นน่ะ เขาอาจจะได้ส่งต่อพลังชีวิตของเขาตรงนั้นน่ะ ให้กับผู้คนต่างๆ มากมาย โดยที่เราคาดไม่ถึงก็ได้อะ นี่แหละคือพลัง พลังงานความถี่ พลังงานของการส่งต่อความสุข คุณก็เป็นหนึ่งในคนที่ ส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่น คุณอาจจะเป็นหนึ่งใน healer คุณอาจจะเป็น พลังงานของแสง สว่าง ที่คอยส่งต่อให้กับผู้คน เพราะออร่าของคุณสีเหลือง ออร่าของคุณเด่นชัดมากๆ คือพลังงานของสีเหลือง ก็คือสีแห่งแสงสว่าง สีของพระอาทิตย์ สีของแสงเทียน ทุกสิ่งทุกอย่างเลย คุณอาจจะเป็น healer เป็นคนที่คอยเยียวยา คอยส่งต่อความสุขให้กับผู้คนในระดับที่กว้างมากๆด้วยนะคะ แม่หมอก็ขออนุโมทนาบุญกับ กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ อะไรที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต อย่าไปท้อแท้ในชีวิต วันหนึ่งมันก็แค่เป็นสถานการณ์ที่มันผ่านเข้ามาเท่านั้น วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ สู้ๆกันต่อไป แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่ตัวเองฝัน ให้ได้ไปในจุดที่คุณพอใจที่สุด แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ